มีใครเป็นบ้าง ชีวิตก็มีความสุขดี ไม่ได้มีเรื่องทุกข์ใจ แต่ทำไมชอบฟังเพลงเศร้า และแน่นอนครับสำหรับเรื่องนี้วิทยาศาสตร์มีคำตอบ ผมได้ไปเจอกับข้อมูลจากงานวิจัยทางด้านจิตวิทยา ที่ได้ตีพิมพ์ลงในวารสาร Frontiers and Psychology เขาว่าเอาไว้ดังนี้ครับ เพลงเศร้านั้นจะมีรูปแบบเพลงที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั้นจะเข้าไปช่วยขยาย หรือจะซึมลึกเข้าไปกระตุ้นความรู้สึกเศร้าเสียใจจากเรื่องร้ายๆ หรือในอดีตที่ผ่านมานานมากๆแล้ว ซึ่งความรู้สึกที่ว่านั้นก็ไม่ได้จำเป็นต้องเกิดกับตัวเองก็ได้ อาจจะเคยเกิดขึ้นกับคนรอบตัว คนที่รู้จัก หรือก็อาจจะไปได้ยินจากคนอื่นมาอีกทีหนึ่งคืออยากจะบอกว่าในการร้องเพลงเศร้าเนี่ย
อืม
พ่อเนี่ยหลายๆ ครั้งเลยนะเวลาเวลาเวลาที่ร้องเนี่ย
อืม
มันไม่ได้ร้องเพราะว่าเราอกหักเลยเรารู้สึกไม่ดีนะยิ่งโดยเฉพาะตอนนี้
อืม
ห้าสิบ กว่าแล้วครับ คงไม่อกหักหรืออะไรง่ายๆหรอกแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยภายใต้ความเศร้าหรือความรู้สึกที่กำลังร้องอยู่เนี่ยมันมีเรื่องของความเห็นอกเห็นใจกันอยู่
อืมอืม
ในงานวิจัยนี้ครับเขาบอกว่ามันจะเกิดขึ้นกับคนที่มีลักษณะนิสัยอยู่อย่างหนึ่ง คือเขาจะใช้คำว่า being moved ที่โดยความหมายแล้วหมายถึงกลุ่มคนที่มีอารมณ์ที่มักเรียกกันว่า ถูกสะเทือนใจ เป็นประสบการณ์ที่รู้สึกได้ทั่วไป แต่ค่อนข้างลึกลับ โดยผสมผสานความสุขและความเศร้าเข้าด้วยกันในลักษณะเฉพาะ สรุปได้ว่าคนจำพวก being moved เนี่ยนะครับ จะเป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นสูงกว่าปกติทั่วไป แต่ก็มีการตั้งข้อสันนิษฐานเอาไว้ว่า มันเกิดจากปฏิกิริยาทางชีวเคมีในร่างกายของเรานี่แหละ คล้ายๆแบบเดียวกับการที่ร้องไห้ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นจากการหลั่งฮอร์โมนหรือสารเคมีบางอย่างออกมา เอาเป็นว่ามันดียังไงตอนนี้แค่อยากจะมาแก้ข้อสงสัยว่าทำไมคนถึงได้ชอบฟังเพลงเศร้าทั้งๆที่ชีวิตก็ไม่ได้เศร้า แถมยังอินไปกับเพลงได้อีกด้วย